สวัสดีค่ะนักเรียน ครูชื่อครู Sasinate Kalawang นะคะ วันนี้เป็นชั่วโมงแรกของหน่วยการเรียนรู้เรื่องปริซึมและทรงกระบอก ในชั่วโมงนี้นะคะ คุณครูจะพานักเรียนไปเรียนรู้เรื่อง ลักษณะและสมบัติของปริซึมค่ะ
จุดประสงค์ในการเรียนรู้ เมื่อนักเรียนได้ศึกษาวิดีโอการสอนจบแล้ว นักเรียนสามารถอธิบายลักษณะและสมบัติของปริซึมได้ และสามารถจำแนกรูปเรขาคณิตสามมิติที่เป็นปริซึมและที่ไม่เป็นปริซึมได้ค่ะ
นักเรียนคะ ในชีวิตประจำวันของเราในปัจจุบัน นักเรียนจะเห็นว่ามีการใช้บรรจุภัณฑ์เพื่อการขนส่งเพิ่มมากขึ้น เช่น กล่องกระดาษบรรจุสิ่งของ บรรจุอาหารหรือบรรจุขนม และยังมีสิ่งของต่างๆที่ใช้ในชีวิตประจำวันมากมาย เช่น กล่องของขวัญ กล่องยาสีฟัน กล่องสบู่ ซึ่งบรรจุภัณฑ์เหล่านี้เป็นรูปเรขาคณิตสามมิติแบบต่างๆค่ะ คุณครูอยากทราบจังเลยค่ะว่าสิ่งของวัสดุเหล่านี้ออกแบบมาได้อย่างไร นักเรียนช่วยคุณครูคิดหน่อยได้ไหมคะ นักเรียนหลายคนอาจจะมีแนวคิดให้แกะกล่องตามรอยผนึก แล้วแผ่ออกมาเป็นแผ่น จะได้เห็นส่วนที่เป็นรอยพับและส่วนที่ติดผนึกใช่ไหมคะ ซึ่งในทางคณิตศาสตร์เราเรียกว่ารูปคลี่นั่นเองค่ะ งั้นเราไปเรียนรู้เกี่ยวกับรูปคลี่ของรูปเรขาคณิตสามมิติกันต่อเลยค่ะ สิ่งของต่างๆที่พบเห็นในชีวิตประจำวัน มีลักษณะเป็นรูปทรงเรขาคณิตสามมิติอยู่มากมาย และจะพบว่ารูปเรขาคณิตสามมิติมีส่วนประกอบเป็นรูปเรขาคณิตหนึ่งมิติ และรูปเรขาคณิตสองมิติ ถ้าเราต้องการทราบว่ากล่องเหล่านั้นออกแบบมาได้อย่างไร ให้แกะกล่องตามรอยผนึกแล้วคลี่ออกมาเป็นแผ่น จะเห็นส่วนที่เป็นรอยพับและส่วนที่ติดผนึก เรามาศึกษารูปคลี่ของรูปเรขาคณิตสามมิติที่ใช้ในชีวิตประจำวัน มาดูของจริงกันค่ะ ว่าแกะแล้วจะเป็นอย่างไรค่ะนักเรียน ทางซ้ายเป็นรูปกล่องยาสีฟัน ทางขวาเป็นรูปกล่องยาสีฟันที่ถูกแกะออกมา หรือคลี่ออกค่ะ นักเรียนคิดว่ากล่องยาสีฟันมีลักษณะเป็นรูปเรขาคณิตสามมิติชนิดใด และนักเรียนสามารถวาดรูปคลี่ของกล่องยาสีฟันได้อย่างไรคะ นักเรียนลองคิดหาคำตอบให้คุณครูหน่อยนะคะ นักเรียนกดหยุดเพื่อคิดหาคำตอบ หลังจากได้คำตอบแล้ว กดปุ่มเล่นเพื่อเรียนต่อค่ะ นักเรียนอาจจะมีคำตอบที่หลากหลายแตกต่างกันออกไป แต่ไม่เป็นไรนะคะ กล่องยาสีฟันมีลักษณะเป็นรูปเลขาคณิตสามมิติที่เรียกว่าปริซึมนั่นเองค่ะ ตรงกับคำตอบของใครบ้างไหมเอ่ย เมื่อเราทราบแล้วว่ากล่องยาสีฟันมีลักษณะเป็นรูปเลขาคณิตสามมิติที่เรียกว่าปริซึม เราสามารถวาดรูปคลี่ของปริซึมจากกล่องยาสีฟันได้อย่างไรคะนักเรียน ครูได้คาดการณ์คำตอบของนักเรียน ซึ่งอาจจะมีคนที่ใช้วิธีวาดรูปคลี่ของปริซึมจากการทาบรูปคลี่ของกล่องยาสีฟัน หรือวาดรูปคลี่ของปริซึมโดยดูจากส่วนประกอบรูปเลขาคณิตสองมิติจากรูปคลี่ของกล่องยาสีฟัน และหากนักเรียนมีวิธีอื่น นอกจากที่ครูคาดการไว้แล้ว เรานำมาฝึกในการทำกิจกรรมต่อจากนี้เลยค่ะ กิจกรรมนี้ชื่อว่า กิจกรรมรูปคลี่ของรูปเลขาคณิตสามมิติ ให้นักเรียนวาดรูปเลขาคณิตสามมิติจากกล่องยาสีฟัน หลังจากนั้นให้วาดรูปคลี่ของรูปเลขาคณิตสามมิติ และระบายสีรูปเลขาคณิตสามมิติกับรูปคลี่ของรูปเลขาคณิตสามมิติ โดยใช้สีเดียวกันในส่วนที่เป็นส่วนเดียวกันนะคะ ให้นักเรียนกดปุ่มพักเพื่อใช้เวลาคิดและทำกิจกรรมรูปคลี่ของรูปเลขาคณิตสามมิติ หลังจากเสร็จแล้วให้กดปุ่มเล่นเพื่อเรียนต่อค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน ทำกิจกรรมรูปคลี่ของรูปเลขาคณิตสามมิติกันเสร็จแล้วใช่ไหมคะ นักเรียนสแกน คิว อาร์ Code เพื่อส่งงานกันได้เลยนะคะ หลังจากส่งงานนักเรียนจะได้ชมงานของเพื่อนๆคนอื่นๆได้ด้วยค่ะ เรามาร่วมสรุปความรู้ที่ได้จากกิจกรรมรูปคลี่ของรูปเลขาคณิตสามมิติกันนะคะ จากกล่องยาสีฟัน เราสามารถวาดรูปเลขาคณิตสามมิติจากกล่องยาสีฟันได้ออกมาเป็นปริซึมสี่เหลี่ยมจัตุรัสค่ะ และรูปคลี่ของปริซึมสี่เหลี่ยมจัตุรัสประกอบไปด้วยรูปเลขาคณิตสองมิติซึ่งได้แก่ รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสสองรูป รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าสี่รูป ส่วนที่ครูระบายสีแดงเรียกว่าหน้าตัดหรือฐานของปริซึม ส่วนที่ครูระบายสีฟ้าเรียกว่าผิวข้างหรือด้านข้างค่ะ นักเรียนคิดว่านอกจากกล่องยาสีฟันที่มีลักษณะเป็นปริซึมสี่เหลี่ยมจัตุรัส ยังมีปริซึมรูปแบบอื่นไหมคะ อยากรู้ไหมว่าปริซึมมีกี่แบบ ไปดูกันต่อเลยค่ะ จากรูปนักเรียนจะเห็นว่าปริซึมมีหลายแบบ ยกตัวอย่างเช่น ปริซึมสามเหลี่ยม ปริซึมสี่เหลี่ยม ปริซึมห้าเหลี่ยม ปริซึมหกเหลี่ยม และปริซึมแปดเหลี่ยม เป็นต้นค่ะ แต่ละแบบจะมีหน้าตัดหรือฐานและส่วนสูงแตกต่างกันออกไปค่ะ นอกจากกล่องยาสีฟัน นักเรียนคิดว่าสิ่งของต่างๆที่พบเห็นในชีวิตประจำวัน ที่มีลักษณะเป็นปริซึม มีอะไรอีกบ้างไหมคะ สิ่งของที่ครูรู้จักได้แก่ กล่องสบู่ ลูกเต๋า กล่องขนมโคอาล่ามาร์ช กล้องสลับลาย แล้วนักเรียนรู้จักอะไรนอกเหนือจากครูบ้างไหม ลองจดไว้ในสมุดนะคะ นักเรียนจะเห็นว่าปริซึมยังมีส่วนประกอบอื่นๆ ที่เรายังไม่รู้จัก เดี๋ยวคุณครูจะพานักเรียนไปทำกิจกรรมกันต่อ เพื่อศึกษาส่วนต่างๆของปริซึมกันค่ะ นักเรียนใช้โทรศัพท์เพื่อสแกน คิว อาร์ Code เพื่อทำกิจกรรมสำรวจปริซึมในคาฮูทได้เลยค่ะ ให้นักเรียนกดปุ่มพักเพื่อใช้เวลาคิดและทำกิจกรรมสำรวจปริซึม หลังจากเสร็จแล้วให้กดปุ่มเล่นเพื่อเรียนต่อค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ได้กี่คะแนนเอ่ย เรามาร่วมกันสรุปส่วนต่างๆของปริซึม ลักษณะและสมบัติของปริซึมกันค่ะ ไปกันเลยค่ะ หมายเลขหนึ่ง เรียกว่าหน้าตัดหรือฐาน หมายเลขสอง เรียกว่าด้านข้าง หมายเลขสาม เรียกว่าส่วนสูงค่ะ หมายเลขสี่ เรียกว่าหน้าตัดหรือฐาน ปริซึมประกอบด้วยรูปเลขาคณิตสามมิติจำนวนหกรูปได้แก่ รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสสองรูป รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าสี่รูปค่ะ ต่อกันเลยนะคะ ปริซึมมีทั้งหมดหกหน้า รูปสี่เหลี่ยมที่เป็นฐานของปริซึมมีสองรูป เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสค่ะ ด้านข้างมีทั้งหมดสี่รูป เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า หน้าตัดของปริซึมมีลักษณะและพื้นที่เท่ากันทุกประการ ชื่อปริซึมนี้คือ ปริซึมสี่เหลี่ยมจัตุรัส จากรูปมีปริซึมสามเหลี่ยมด้านเท่า ปริซึมสี่เหลี่ยมจัตุรัส ปริซึมสี่เหลี่ยมผืนผ้า ปริซึมห้าเหลี่ยม การเรียกชื่อปริซึมชนิดต่างๆ เรียกตามลักษณะของฐานค่ะ เราสามารถสรุปได้ว่า รูปเลขาคณิตสามมิติที่มีฐานทั้งสองเป็นรูปเหลี่ยมที่เท่ากันทุกประการ ฐานทั้งสองอยู่บนระนาบที่ขนานกัน และด้านข้างแต่ละด้านเป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน เรียกว่าปริซึมค่ะ เรามาตรวจสอบความเข้าใจในการประยุกต์ใช้ความรู้เรื่องลักษณะและสมบัติของปริซึม โดยการทำใบกิจกรรม Exit Ticket กันนะคะ นักเรียนใช้โทรศัพท์สแกน คิว อาร์ Code เพื่อทำใบงานออนไลน์ได้เลยค่ะ ให้นักเรียนกดปุ่มพักเพื่อใช้เวลาคิดและทำใบกิจกรรม หลังจากเสร็จแล้วให้นักเรียนกดปุ่มเล่นเพื่อเรียนต่อค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน ทำถูกต้องกันหมดเลยใช่ไหมคะ สิ่งที่นักเรียนได้เรียนรู้ในวันนี้คือ ลักษณะและสมบัติของปริซึม ซึ่งรูปเลขาคณิตสามมิติที่มีฐานทั้งสองเป็นรูปเหลี่ยมที่เท่ากันทุกประการ ฐานทั้งสองอยู่บนระนาบที่ขนานกัน และด้านข้างแต่ละด้านเป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน เรียกว่าปริซึม การเรียกชื่อปริซึมชนิดต่างๆ เรียกตามลักษณะของฐาน และนักเรียนจะได้นำความรู้จากชั่วโมงนี้ไปใช้ในเรื่องของพื้นที่ผิวของปริซึม แล้วเจอกันในชั่วโมงต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะนักเรียน